Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สู้เต็มที่แล้วนะครับบทสรุปทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย การแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ นะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของเรา พบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับที่สนามคอลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมที่ประเทศกาตาร์ ปรากฏว่าทัพช้างศึกของเรานะครับทีมชาติไทยแพ้กับทีมชาติซาอุดิอาระเบียไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยซาอุดิอาระเบียได้ประตูนำทีมชาติไทย สามศูนย์ ในครึ่งแรก อ่า หนึ่งศูนย์ เนี่ยในนาทีที่สี่ นำเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ สิบห้าบวกหนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์ เนี่ยในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกเจ็ด นะครับเจอช่วงท้ายเกมเลยนะครับโอ้โห นำไป สามศูนย์ ในครึ่งแรกเนี่ยแทบจบกันเลยนะฮะ โดยครึ่งแรกเนี่ยกองหลังของเรานะครับไม่เหนียวแน่นเท่าไหร่นะครับโดนซาอุดิอาระเบียเจาะ อย่างเมามันเลยนะครับ ก่อนในครึ่งหลังนะครับมาเล่นกันใหม่เนี่ยซาอุดิอาระเบียจะมาบวกเพิ่มอีกสองลูกนะฮะ ในนาทีที่ สี่สิบเก้า นะครับเป็น สี่ศูนย์ นะครับ และปิดท้ายเป็น ห้าศูนย์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ ช่วงที่เหลืออยู่ประมาณเกือบ สิบห้า นาทีซาอุดิอาระเบียก็ เล่นประคองตัวนะครับกลัวบาดเจ็บนะครับก็เลยจบเกมนะครับทีมชาติไทยของเราแพ้ซาอุดิอาระเบียไป ห้าศูนย์ นะครับ บอกได้เลยครับว่าโอ้โหแพ้ยับจริงๆนะครับ โดยเกมนี้นะครับต้องยอมรับด้วยนะครับว่าทีมชาติไทยของเรา แนวรับเนี่ย ยังไม่แข็งแกร่งนะครับต้องแก้ก่อนเลยนะครับ กองกลางก็ควรต้องแก้ด้วยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ย ซาอุดิอาระเบียนะครับ เล่นกับเราทำเราแบบเหมือนเป็นคนละชั้นกันเลยนะฮะ ซึ่งก็ ไม่อยากจะวิจารณ์มากนักนะครับแต่ว่าเห็นเห็นเนี่ยก็คือ ต้องรีบแก้ก็คือตำแหน่งกองกลางและกองหลังนะครับ ดูแล้วนะครับถ้าเล่นบอลตั้งรับแบบนี้นะรอโดนตลอดเลยนะครับ แล้วก็โดนจริงๆโดนเละด้วยนะครับฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้นะใส่กันเลยเปิดแลกแม่งมาเลยเอามันๆมาเลยนะครับสำหรับตัวแอดมินนะครับก็แพ้ไป ห้าศูนย์ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับโดยทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบโดยนัดสุดท้ายนะฮะจะต้องเจอกับทาจิกิสถานนะครับ เรามาดูโอกาสกันหน่อยว่าหลังจบสองนัดไปเนี่ย สรุปตารางคะแนนว่าทีมชาติไทยของเราชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบต่อไปมากน้อยสักแค่ไหนนะฮะ ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันนัดที่สองในกลุ่ม C นะครับ สองนัดนะฮะ โดย ซาอุดิอาระเบียนะครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปสองเกมเนี่ยเก็บได้หกแต้มเต็ม รั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับตามด้วยอันดับที่สองของทีมชาติไทยของเรานะครับ มีอยู่สามแต้มนะครับผลต่างประตูได้เสียเนี่ยลบสามลูกนะครับ อันดับที่สามอิรักก็มีสามแต้มนะครับ โดย ทีมชาติอิรักนั้นชนะทาจิกิสถานมานะครับ ก็ทำให้ณตอนนี้ไทยยังอยู่อันดับที่สองนะครับ ส่วนทาจิกิสถานนั้นยังไม่มีแต้มอยู่บ๊วยของกลุ่มนะครับ ฉะนั้นโปรแกรมนัดต่อไปที่ทีมชาติไทยนะครับอยู่ยี่สิบสามปีจะทำการแข่งขันนะครับก็คือเจอกับทาจิกิสถานนะครับแมตช์ชี้ชะตาในวันที่ยี่สิบสองเมษายนตามเวลาประเทศไทยสี่ทุ่มครึ่งนะครับนี่สำคัญมากนะครับถ้าหากชนะเข้ารอบตามซาอุดิอาระเบียเลยนะครับ ส่วนอิรักก็ไปเจอกับซาอุดิอาระเบียนัดสุดท้ายนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยห้ามเสมอนะต้องชนะเลยนะครับไม่ต้องไปลุ้นคู่อื่นเลยนะครับชนะเราเข้ารอบไปเลยนะครับฉะนั้นโอกาสอยู่ในมือของเรานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีด้วยนะครับ ก็บทสรุปถ้าหาก ชนะทาจิกิสถานเข้ารอบนะครับไม่ต้องไปลุ้นคู่อื่นนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ อ่า ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ คนละนะครับเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ทีมชาติไทยพ่ายซาอุดิอาระเบีย เยอะสักขนาดนั้นนะฮะ อิสระศรีทโลนะฮะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนัดที่สองของทีมชาติไทยนะครับ ในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับในรายการปีโอลิมปิกนะครับ โดย โค้ชระอิสระศรีทโล กล่าวว่า ผู้เล่นของเรามีอาการบาดเจ็บแม้กระทั่งผู้รักษาประตูทำให้เกิดปัญหาของเรื่องเกมรับ รวมถึงจังหวะที่เราเสียสมาธิเองด้วย พอเสียบอลง่ายแล้วโดนคู่แข่ง เล่นเกมสวนกลับและเราก็เสียประตูทางซาอุได้เปรียบจากความผิดพลาดของเราหลายลูกรวมทั้งมีจังหวะ ในลูกที่เหมือนจะล้ำหน้าแต่นักเตะเราก็สกัดบอลเข้าไปเข้าทางพวกเขาอีก พอมาดูรายละเอียดมันก็เป็นเกมที่มีข้อผิดพลาดเยอะจากเราเองเราต้องกลับไปดูแท็กติกของเรา และการบาดเจ็บของนักเตะว่าจะหายทันในนั้นนั่นหรือไม่ สกอร์ ค่อนข้างห่างกันเยอะก็จริงแต่เราจะต้องดูข้อผิดพลาดว่าเกิดจากตรงไหนและจะไปแก้ตรงนั้นลูกเกมทั่วไปมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เป็นจังหวะที่เราพลาด เข้าทำเองด้วยจังหวะ ไม่เป็นใจเขาเลยเปลี่ยนเป็นประตูได้ เราก็ต้องกลับไปดูทีละจุดคงไม่ได้มองภาพว่าเราแพ้ห้าประตูแล้วจะมากังวลเรื่องการจบสกอร์ผมบอกกับนักเตะว่าให้เล่นตามเกมแทคติกของเราตลอดเวลาพยายามกลับมาตรงนี้จะเป็นประสบการณ์เพื่อนำกลับมาปรับและทำให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แล้วจากนี้คงเน้นเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายในส่วนของสภาพจิตใจเราก็จะบอกในจุดที่ผิดพลาดเพื่อนักเตะทำความเข้าใจและกลับมาในเกมหน้าให้ได้ ผมเชื่อว่าทุกคน จะมีความเชื่อมั่นและเล่นในเกมต่อไป ออกมาได้ดีก็ต้องไปร่วมแรงร่วมใจกันทำผลงานในเกมหน้าให้ดี ขอขอบคุณทางมาดามแป้งสมาคมฟุตบอลที่ติดตามผลงานและให้กำลังใจแต่แม้เกมนี้เราจะ ทำไม่ได้ตามที่คาดหวังแต่ก็ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ รวมไปถึงเชียร์ที่ประเทศไทยด้วยผ่านการถ่ายทอดสดก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับมันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้ดีอยากให้สนับสนุนน้องๆต่อไปเราคิดว่าจะกลับมาได้อย่างแน่นอนในเกมหน้า นี่คือบทสัมภาษณ์ของคนละอิสระศรีทโลนะฮะโดยโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะจะทำการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม สี่ นะครับ โดยจะลงสนามพบกับทีมชาติทาจิกิสถานที่สนามอัลจานูสสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มครึ่งนะฮะถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง ช่อง หกหกเจ็ด เช่นเคยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับแพ้ไป ห้าศูนย์ ต้องลืมให้ไวนะครับอย่าไปจมนะครับเพราะนี่เป็นอรอบ คัดเลือกนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับชนะทาจิกิสถานก็เข้ารอบแล้วอย่าไปคิดมากนะครับต้องลืมให้ไวถ้าไป คิดมากเนี่ยแล้วกำลังใจมันจะเสียนะครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญนะฮะสู้ต่อไปทัพช้างศึกนะครับนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบ เมษายนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ